สวัสดีครับ My Chuang D.D. มาแล้วครับ วันนี้พามาชมทุเรียน ช่วงวัยกระเตาะนะครับ ช่วงกำลังกินกำลังนอนนะครับผม ดูครับ แตกยอดสวยมาก เห็นแล้วสุดแสนจะภูมิใจ สำหรับทุเรียนต้นนี้ครับผม ทุเรียน3 ปีเศษๆครับ3 ปีต้นๆนะครับ สำหรับซุปเปอร์สตาร์ นะครับ ถ้าเปรียบเหมือนคนก็อยู่ในช่วง วัยกระเตาะเลยครับผม วัยแตกเนื้อสาวครับผม นะครับ ดูความสมบูรณ์ฮะยอดพุ่งนะครับ ยอดพุ่งหน้าแล้งครับผม ดูครับ สวยงามจริงๆครับดูฮะ ฝั่งนี้ฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ดอกยังเป็นหางปลาอยู่ครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันตก เขาก็ อยู่ในช่วงใบเพสลาดบานแล้วดู ดอกเขาใบเขาจะ บานกว่านะครับ ทางด้านนู้นอยู่ในช่วงหางปลาอยู่ นะครับ หนูเป็นสาวแล้ว ปีหน้าหนูพร้อมมีลูกแล้วนะจ๊ะ ขอบอกให้รู้ทั่วกันนะครับผม ว่าหนูโตเป็นสาวแล้ว นะครับ ปีหน้าหนูจะมีลูกแล้วนะ ดูฮะ ตอนนี้ก็กำลังกินกำลังนอนไปก่อนโตไวๆ ดูครับ สมบูรณ์ครับ ต้นเกือบ3 ปี ไม่ใช่ต้นเกือบ4 ปีครับ3 ปีต้นๆกิ่งก้านถือว่าใช้ได้เลย กิ่งข้างนะครับผมกิ่งพันธุ์ซื้อมากิ่งข้างเล็กมาก150 บาทประมาณฟุตเดียวครับ ที่มาปลูกที่แรกนะฟุตเดียว เขาเลยเป็นซุปเปอร์สตาร์ของสวนเลยครับ สำหรับทุเรียนน้องใหม่ ที่ไม่ใช่2 ต้นที่มีลูกนะครับ2 ต้นที่มีลูกนั่น11 ปี นะครับอันนี้3 ปีต้นๆนะครับ สวยงาม หนูจะเป็นสาวแล้ว นะครับดู ถ้าเป็นช่วงคนก็อยู่ในวัยกินกำลังกินกำลังนอนครับผม วัยกระเตาะเลยครับผม โอเคครับผม ช่วงนี้ก็หน้าแล้งก็พาได้แค่นี้พาชมได้แค่นี้แล้วครับผม ดูต้นไม้ ต้นกำลังเป็นวัยกระเตาะมั่ง ต้นเล็กมั่ง ต้นที่อยู่ระหว่างการเป็นลูกมั่งนะครับ มี3 สเต็ป3ระดับเลยครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ